สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเป็นยังไงบ้างครับ คิดถึงใช่ไหม ถ้าคิดถึงอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วย ทุกชิ้นเนี่ยต้นกับนิกคัดสรรคุณภาพนะครับ แล้วก็ตรวจสอบพยายามหาของที่ มีสไตล์นะครับ แล้วก็ราคาดีๆ มาให้กับพี่ๆได้รับชมกันสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาต้นขอแจ้งอีกทีนะครับ พี่ๆกดติดตามช่องเพชรทองบุญพิทักษ์ไว้ได้เลย แล้วก็กดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้มีงานหลากหลายชิ้น แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยสวยงามแตกต่างกันไป น่ากด CF มาทั้งนั้นเลย พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมของงามๆกันนะครับ มาเริ่มกันที่งานกำไลเขียวส่องแถวนะครับ เรือนทองงานเก่า ตัวเรือนเนี่ยเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 20.56 กรัม ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนหน้ากว้างอยู่ที่ 0.8 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.1 เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มน่าสะสมเพียง 46,900 บาทดูก้านกำไลกันก่อนเลย ก้านกำไลเนี่ยมีการแกะลายสวยงามละเอียดละออจริงๆ เป็นงานทองเก่านะครับ ที่งานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็น่าซื้อน่าสะสมน่ามีไว้ใช้เป็นอย่างยิ่ง ตัวเรือนกันก่อนเลย ตัวเรือนแน่นหนาแข็งแรงใช้ทองเยอะ ระบบล็อกนะครับ เขาจะเป็นระบบ 3 ชั้น ก็คือตัวเสียบล็อกที่ 1 หนวดกุ้งล็อกที่ 2 แล้วก็มีโซ่นะครับ คอยคล้องเพื่อเพิ่มความมั่นใจอีก 1 ชั้น ตัวที่พี่ๆเห็นเนี่ยตัวโซ่นะครับ เขาก็จะมีตุ้งติ้ง เป็นตุ้งติ้งเขียวส่องเนี่ยเพิ่มความน่ารักเก๋ไก๋ให้กับชิ้นงานด้วย ตัวเขียวส่องที่ประดับเป็นเขียวส่องจันทร์นะครับ สีเขียวก้านมะลิสวยงามจับใจจริงๆ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าใช้งานกันได้ตลอดแน่นอน ใส่ติดข้อมือนะครับ เพิ่มกำไรให้กับชีวิตแล้วก็เพิ่มสีสัน เพิ่มความสวยงามให้กับทุกๆการแต่งตัวได้จริงๆ ถ้าพี่ๆรักงานเก่าสะสมงานพลอยนะครับ กำไลเขียวส่องวงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ราคาต้นก็ส่งต่อให้กับพี่นะครับ ซื้อขายกันง่ายๆเลย แล้วก็ตัวเขียวส่อง สีสันของเขียวส่องเฉดสีแบบนี้ ความเล่นไฟใสกระจ่างดีนะครับ โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยน่ามีไว้ใช้ เก็บเป็นมรดกแล้วก็ส่งต่อให้ลูกหลานได้เลย ชิ้นงานดีจริงๆ ไม่บุบบี้นะครับ ความสวยงามของตัวเรือน ด้านบนเนี่ยเขาจะทำเหมือนตัวเรือนแบบทรงตะไบนะครับ แบบที่พี่ๆเห็นแล้วก็เขียวส่องจัดเรียงได้อย่างเรียบร้อยลงตัว ส่วนตัวก้านนะครับ สวยงามจริงๆ จับแล้วนะครับ สัมผัสได้เลยว่าใช้ทองเยอะ กด CF กันเข้ามาได้เลยครับ มากันที่งานกำไลทับทิมเหลี่ยมแถวขั้นเพชรนะครับ งานน่ารักแล้วก็เหมาะที่จะเป็นกำไลน่ารักน่ารักไว้ใส่ติดข้อมือครับ ตัวเรือนเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ 12.22 กรัมประดับด้วยทับทิมเจรไนแบบเหลี่ยมนะครับ จัดเรียงเป็นแถวแล้วก็ประดับเพชร 4 เม็ดรวม 6 ตังค์หน้ากว้างกำไล 0.3 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.5 เซนติเมตร ราคาขายเบาๆเพียง 24,500 บาท คุ้มดีน่ารักนะครับ ลงตัวมากๆกับกำไลวงนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยก็คือดีไซน์แบบเรียบๆ เขาจะใช้ทับทิมเจรไนแบบเหลี่ยมมาฝังนะครับ เป็นการฝังสอดฝังหุ้มแบบนี้ ซึ่งการฝังแบบนี้ก็ปลอดภัยนะครับ เวลาเราใช้งานหรือว่าทำอะไรรีบๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยดี ส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีอยู่ในตัวเรือนแบบนี้ราคาแบบนี้สุดคุ้ม แค่ตัวเรือนทองเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ทับทิมกับเพชรเหมือนแถมไปเลย คุ้มแสนคุ้มแล้วก็ราคาถูกจริงๆ ก้านกำไลตัวเรือนมาในสภาพดีไม่บุบบี้ตัวล็อกก็แน่นหนาแล้วก็สมบูรณ์ดีเช่นเดียวกัน ใส่เดี่ยวก็ได้นะครับ ใส่ขั้นกับข้อมือพลอยหรือว่ากำไลเพชรวงเล็กๆใส่เป็นแบบเหมือนหลายๆอันอย่างเงี้ยดูดีดูน่ารักมากๆ ใส่ยังไงก็สวยเชื่อต้นเถอะว่ากำไลวงนี้จะทำให้พี่ๆดูน่ารักขึ้นมานะครับ ในทุกๆวันที่พี่ๆหยิบขึ้นมาใช้แน่นอน ถ้าพี่ๆชอบงานน่ารักน่ารักชอบงานแบบเรียบๆซื้อแล้วได้ใช้งานบ่อยๆกำไลทับทิมวงนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ มากันที่งานจี้บูชานะครับ กับจี้หลวงปู่ทวด เนื้อทองคำประดับกรอบเพชรใบโพนะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมทั้งองค์อยู่ที่ 13.58 กรัม องค์หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำประดับด้วยเพชรจำนวน 29 เม็ดรวม 59 ตังค์หน้ากว้างจี้เนี่ยอยู่ที่ 2.5 คูณ 3.9 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 41,500 บาท ขนาดไม่ได้เล็กเลย ใส่บูชากับโชเกอร์ หรือว่าสร้อยคอทองคำ หรือสร้อยคอห่วงเพชรลายสวยๆ บอกเลยว่าดูดีมีสง่าราศีมากๆ องค์หลวงปู่ทวดด้านหน้านะครับ ท่านประทับอยู่บนใบโพฉลุลายสวยงามจริงๆ พลิกมาที่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเห็นทองไหมครับ ทองเป็นแผ่นเลย แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี องค์หลวงปู่ทวด อยู่ในกรอบกันน้ำนะครับ แล้วก็กรอบเนี่ยเขาจะทำเป็นกรอบรูปใบโพ สวยงามกรอบไม่แตกร่อน แล้วก็เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี สวยงามนะฮะสำหรับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาซื้อบูชาหลวงปู่ทวดกรอบเพชรลายสวยๆอยู่ กดจองมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานพระนาคปกทองคำประดับกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 12.92 กรัม ด้านในเนี่ยจะประดับด้วยพระนาคปรกเนื้อทองคำประดับกรอบด้วยเพชร 29 เม็ดรวม 59 ตังค์หน้ากว้างนะครับของจี้ 2.1 คูณ 4.2 เซนติเมตร ราคาบูชา 40,500 บาท ใส่กับโชเกอร์สร้อยคอห่วงเพชรหรือสร้อยคอทองคำลายสวยๆ ดูดีนะครับ แล้วก็ดูน่ามองมากๆ องค์พระนาคปกเนี่ยเขาจะเป็น องค์แบบลอยองค์นะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบกันน้ำลวดลายคมชัดสวยงาม แล้วก็ อยู่ในกรอบที่เป็นทรงซุ้มระฆังนะครับ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี งานไม่แตกร่อน งานอยู่ในสภาพที่ดี พระนาคปกเราใส่เอาเคล็ดกันครับ ก็คือมีความเชื่อว่าจะช่วย คุ้มครองและทำให้เราแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆ ดีมากๆเลย สามารถที่จะซื้อไว้บูชาเองนะครับ หรือว่าซื้อฝากให้กับคนที่พี่ๆรักได้กด CF มานะครับ มาต่อกันที่งานแหวนกันบ้างนะครับ กับแหวนดอกไม้พุ่มเรือนทองงานเก่าครับ ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 7.07 กรัม ด้านบนจะประดับด้วยทับทิมพม่า พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนหน้ากว้างแหวน 1.7 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขายนะครับ 16,950 บาท น่าซื้อไว้ใช้นะครับสำหรับงานหวานๆและเป็นงานทองเก่าเนี่ยบอกเลยว่ามีคุณภาพแล้วก็น้ำหนักดีทองเยอะก้านหนาไม่บางนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยสวยงามลงตัวมากๆ เขาจะทำเป็นเรือนพุ่มดอกไม้ พี่ๆสังเกตที่ตัวกลีบดอกไม้ เห็นกลีบดอกไม้ไหมฮะ เขาจะใช้ทองเนี่ย ค่อยๆทำเป็นกลีบแล้วก็ดูพลิ้วไหว พลิ้วเหมือนดอกไม้จริงๆเลย แล้วก็ด้านบนที่เป็นกระจุกเกสรเนี่ยจะใช้ทับทิมพม่าสีชมพูนะครับ ค่อยๆฝังเรียงขึ้นเรือนพุ่ม ใส่เต็มหน้านิ้ว ใส่แล้วดูดี ใส่ได้ในทุกๆโอกาสนะครับ ทั้งการทำงานแหวนวงนี้ก็ดูเรียบร้อย หรือว่าเราจะใส่ในวันแบบเบาๆอย่างเงี้ย วันแบบใส่สบายๆก็สามารถที่จะใส่ได้ ซื้อแล้วได้ใช้ ซื้อใส่เองหรือว่า ซื้อฝากก็ได้นะครับสำหรับแหวนเรือนทองงานเก่าแบบนี้ นอกจากตัวทับทิมแล้วก็เรือนพุ่มที่ดูหวานแล้ว ยังได้ความเก่าความวินเทจ ฝีมือของช่างสมัยเก่า มีฝีมือมากๆเลย กด CF มานะครับ มาต่อกันที่แหวนใส่กันง่ายๆใส่แบบสบายๆกับแหวนดาวเพชรนะครับตัวเรือนเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 7.97 กรัมประดับด้วยเพชรจำนวน 29 เม็ดรวม 56 ตังค์หน้ากว้างแหวน 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตรขนาดแหวน 56 ราคาขายส่งต่อเพียง 25,500 บาทใส่เต็มหน้านิ้วใส่แล้วแบบดูดีไม่เกี่ยวเสื้อผ้าด้วยสำหรับแหวนทรงนี้ทรงของเขานะครับจะเป็นกึ่งกึ่งปลอกมีดก็คือแบบเรียบๆนะครับแต่ว่าหนานะฮะทองไม่บางเลยแล้วก็เพชรที่ประดับจะ ประดับด้วยเพชรทั้งเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบปนกันไปสำหรับตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะครับโดยรวมสวยงามด้านบนเนี่ยเขาจะทำลวดลายนะคะต้นจินตนาการเหมือนท้องฟ้าดวงดาวตอนกลางคืนซึ่งจะมีทั้งทางช้างเผือกมีทั้งดาวนะครับระยิบระยับไปมาสวยงามจริงๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบแหวนที่เราสามารถที่จะซื้อนะฮะแล้วก็ใช้ทำงานได้แหวนวงนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนที่สำคัญราคาสุดคุ้มด้วยพี่ๆตัวดูตัวเรือนนะฮะตัวเรือนทอง หนาคือดีเป็นงานที่ดีบอกเลยนะคะว่าแหวนวงนี้มีคุณภาพกด CF มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานเข็มกลัดเรือนทองงานเก่านะครับใส่แล้วมีสไตล์ไม่เหมือนใครแน่นอนตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำนะครับ 14K แล้วก็น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 17.04 กรัมด้านบนเนี่ยจะประดับด้วยพลอยแท้หลากสีนะครับหน้ากว้างของเข็มกลัดอยู่ที่ 4.9 คูณ 5.3 เซนติเมตรราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ 25,500 บาทดีงามเหลือเกินเห็นไหมครับกลัดกับชุดไม่เล็กเลยเป็นขนาดที่กำลังดีกำลังสวยไม่ใหญ่เวอร์นะครับแล้วก็ไม่เล็กจิ๋ว พอเหมาะพอดี ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นงานเก่าดีไซน์ของเขานะครับก็คือมีความเก๋แปลกตาอันนี้ต้องบอกเลยว่าแปลกตานะครับจะใช้ตัวเรือนทองเนี่ยทำเป็นสานไปมาไขว้ไปมาแล้วก็ด้านบนจะประดับด้วยพลอยนะครับจัดเรียงเป็นดอกไม้2ช่อด้วยกันอยู่ข้างบนตัวพลอยที่ประดับนะฮะสีสวยเป็นสีออกแนวพาสเทลสีหวานๆเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะครับแต่ว่าก็สวยงามแล้วก็เล่นไฟดีงานดีๆแบบนี้น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งกดจองมานะครับ มาต่อกันที่งานจี้นิลผลไม้เกาะทองงานเก่านะครับทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.50 กรัมประดับด้วยนิลหน้ากว้างของจี้ 1.9 คูณ 3.0 เซนติเมตรราคาขายส่งต่อเพียง 9,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักสวยหวานลงตัวต้องมาที่งานจี้นิลนี้นะครับ ความหมายก็ดีด้วย ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะนำนิลขึ้นมาเกาะทองทำเป็นรูปผลไม้ ซึ่งเป็นผลไม้มงคลนะครับ แล้วก็ทองที่เกาะเนี่ยพี่ๆเห็นไหมครับ ขอบดีดีงามนะครับ ตัวขอบเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็มีการเล่นลาย มีการแกะลายฉลุลายอยู่ที่ขอบด้านบนที่ขั้วของผลไม้นะครับ เป็นฝีมือของช่างเก่าที่มีความประณีต ความละเอียดอ่อนนะครับ ถูกถ่ายทอดมาในชิ้นงาน เรียบโก้ดูดี และแถมเป็นงานเก่าด้วย ใส่แล้วปังแน่นอน พี่ๆใส่กับโชเกอร์นะครับ ดูดีมากๆเลย ใส่เอาเคล็ดได้ในทุกๆวันครับ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะครับ มั่งมีมีกินมีใช้ไม่หมด แล้วก็เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี กด CF มานะครับ มาต่อกันที่งานแหวนทับทิมพม่า เรือนพุ่มเพชรฉลุลายมาคีนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 13.76 กรัม เม็ดยอดเนี่ยจะประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ 13.55 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน 68 เม็ด รวม 2.19 กะรัต หน้ากว้างแหวน 3.1 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆเพียง 65,500 บาท บอกเลยนะครับว่ารีบกด CF มาได้เลยสำหรับพี่ๆที่ชอบแหวนแบบใส่หน้านิ้วนะครับ แบบเต็มหน้านิ้ว วงนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่ดี ก้านแหวนตัวเรือนแน่นหนาแข็งแรงไม่บางนะครับ แล้วก็เพชรที่ประดับ เล่นไฟดีขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างใน ตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้โดยรวมนะครับ ก็คือเล่นไฟแล้วก็สวยงามลงตัวมากๆกับตัวเรือนมาคีฉลุลายนะครับ มีความพริ้วไหวอ่อนหวานนะครับ แล้วก็จัดเต็มตัวทับทิมพม่าด้านบนเนี่ยจะเป็นทับทิมพม่าหลังเบี้ย สีชมพูนะครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ใส่ออกงานดูดีในทุกๆมิติแน่นอนกด CF มานะครับ มาต่อกันที่งานต่างหูระยะตุ้งติ้งเพชรซี่งานเก่าครับ ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 13.03 กรัมประดับด้วยเพชรซี่แบบรองซับความยาวอยู่ที่ 5.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 11,500 บาท งานดีเหลือเกินระยะนะครับ มีความอ่อนหวานแล้วก็แน่นหนา คือมีความสมบูรณ์ของชิ้นงานเนี่ยมาแบบ ที่เรียกได้ว่าน่าซื้อน่ามีไว้ใช้นะครับ ตัวชิ้นงานเป็นงานเก่าอยู่บนตัวเรือนทอง ทองคำเนี่ยเขาจะเป็นทองคำสีสุกสีแบบลูกบวบเลย แล้วก็มีการฉลุลายนะครับ อย่างที่พี่ๆเห็น ตัวการฉลุลายเนี่ยอ่อนหวานแล้วเพชรซี่ก็เล่นไฟเช่นเดียวกัน เสริมให้ตัวเรือนนะครับ ดูดีแล้วก็ดู น่าใช้ ต่างหูคู่นี้ไว้ใช้ใส่ออกงานเวลาพี่ๆนะครับ ต้องการ แต่งตัวเช่น ผ้าซิ่นนะครับ หรือว่าผ้าลูกไม้ ต่างหูคู่นี้จะทำให้พี่ๆดูสมบูรณ์ ดูน่ามอง และก็ดูสวยโดดเด่นเหนือใครแน่นอนครับ ชิ้นงานพริ้วไหว แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยกำลังดี กด CF มาได้เลยนะครับ พี่ๆนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยจากทางร้านได้ง่ายดายมากๆเลยก่อนอื่นเพิ่มเพื่อนกันมาก่อนนะครับ ก็คือพิมพ์ @ID Line ของทางร้านมาเป็น Line แอดนะครับ @boonpigak มีตัวแอดนำหน้าก่อน แล้วก็จะโทรมาสั่งซื้อก็ได้ที่ 061-385-2265 ติดต่อสั่งซื้อต้นกับนิกได้เลย ในวันพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านเปิดทำการที่หน้าร้าน JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทำการบ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ ไปเที่ยวไหนก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมสินค้าของสวยๆกันที่หน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งและพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย